นี่สิโจ้ไปอันนี้อยู่เตียงครับพี่น้อง ยกหัวจมท้าย ตอนนี้เฮาฮอด
มาหอดเที่ยงตะแกเสียงครับ
ฮอดแล้วเนาะ
ครับ
เฮาเอาของดีมาแล้วเนาะ
แมน
แต่ว่าเฮาสิให้ผู้ใดเปิด
ให้เบาเย็นหัวเสียเปิดครับ
บ่าวเย็นหน่อยเดียว
มาพอดีครับ
มาพอดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> บ่าวเย็นมาพอดี
เนี่ยอีหยังพากันเฮ็ดหยังอีหยัง
ฮะ
ห่อหยัง
แน่
ห่อเด็กน้อยบ่
ห่อเด็กน้อย
เออเปิดเบิ่งดีล่ะ
ห่อเด็กน้อย
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
โอ้ยเบิ่งให้เด้อให้เบิ่งให้เด้อ
เปิดเปิดค่อยๆดิเปิดค่อยๆดิ
เปิดแห้งแล้วคนอยากเบิ่งเนาะ
เปิดค่อยๆดิค่อยๆดิ
เฮ้ยยังมีแต่ใบตอง
ยาเลยบัดนี้
อีหยังล่ะนี่
เลย
เฮ้ยหมู่เจ้าพากันเฮ็ดหยัง
เอาแล้วบัดนี้
พิสูจน์ครับให้พิสูจน์
พิสูจน์มั้งพิสูจน์มั้ง
อีหยังก่อนเลยอุ่นๆบัดนึงเว้ย
อุ่นบ่
อุ่นๆอุ่นอยู่ครับเฮ้ยอีหยังก็มีหินบัดนี้เนาะ
โอ้ย
โอ้ท่านเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
สุกสุกสุกแน่
เฮ้ย
อีหยังนี่
<laughs>
ใส่หยังข้างใน
แกะมึงแกะมึง
แกะเบิ่ง
แกะหยังไง
แกะค่อยๆแกะเด้อ
ค่อยๆแกะเด้
ค่อยๆแกะเด้อ
โอ้ยหมกเด็กหน่อย
หมกเด็กหน่อย
ว่าแต่ห่อเด็กหน่อยแล้วที่เหลือ
โอ้ยนี่อยู่
ค่อยๆมึงค่อยๆมึง
ไปดอก
โอ้ยอย่าไปโดนเชิบ
ครับ
ไปโดนไปสื่อเลย
อย่าอีหยังเนาะครับข้างใน
นี่อีหยัง
ไปเลยครับ
อยากฮู้อยากฮู้
โอ้ยมันบ่แห้งบ่ป้าตัวนี้โอ้ยนี่นี่เห็นแล้ว
ป้าอยู่
นี่ดิ
ยังเนี่ย
ใส่เราหัว
ปลาที่กี่ต้ม
ป้าจะได้บ่ต้องเห็น
เฮ้ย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 
หัวมีข้างใดวะ
พิสูจน์พิสูจน์ครับค่อยๆแกะค่อยๆแกะมันจะติดออกมา
เฮ้ยไอ้ยะ
อย่า
มันต้องแข็งกว่านี้บ่โอ้ย
โอ้ย
หยังวะ
อุ้ยแก้มครับ
แก้ม
หอมแก้ม
โอ้ย
อุ้ย
นั่น
นะครับ
นี่
หอมดินกับอันนี้ตัวใดแซ่บกว่ากันดินหอมกับอันใบอันนั้น
ขอใบตองมาห้องหน่อยครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวซอยครับซอยครับ
ครับพี่น้องเฮามาลุ้นกันครับพี่น้องเฮายกมาจากทงหน้าวังหันนั่นแหละพี่น้องเด้อโอ้โหโอ้ยยังงามเลยลุงเจ็ดมันออกมาเลยไหมลุงไหม
นี่
นี่เจ็ดติดหนังมาเลยเด้อพี่น้องเด้อลักษณะแบบนี้บ่แม่นเด็กหน่อยบ่แม่นครับ
โมเมนต์เล็กน้อยป้าป้าป้านี่
ปลาปลาครับ
นี่ยกโป้ให้เลยนี่ป้าเพิ่นสรรสร้างคันว่าอันนี้ก็เพลงเพิ่น RS สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
สูตรอบดิน
ออกเลย
ส่วนกันส่วนหัวส่วนหาง
ส่วนใดส่วนเสียธรรมดา
เอ้ยนี่นะครับบัดเทื่อเฮาสิเอาเกล็ดออกเด้อพี่น้องเด้อบัดเทื่อนี้ตอนนี้มันสิอยู่จังซี่เฮาสิเอาเกล็ดออกจังซี่ครับพี่น้อง
ตะมูกเด็กน้อย
บดแดงเปลี่ยนบดแดง
โอ้ย
อุ้ยอายหวนๆเลยหอมๆหวนๆเลย
อบไปเลยดิมันห่อน อยู่กับห่อน
นี่ครับพี่น้อง
เต้านี่แล้ว
นี่เนื้อมันเข้ากินได้ปกติครับพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
โอเคครับ
ผ่านครับ ครับพี่น้อง
เอาละครับพี่น้อง
เนี่ย
ตัวนี้เขาก็แกะกินน้ำจิ้มกินหยังมันไปละแต่ว่าเนื้อส่วนหนึ่งเขาเอามาเฮ็ดเป็นก้อยเนาะ
นี่ครับ
ก้อยสุกเด้อพี่น้องว่าแม่นดิบเด้
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วนะครับเนื้อปลาช่อนตัวนี้สุกแล้วครับ
ปลาช่อนอะไร
ปลาช่อน ดินเผา
ปลาช่อนดินเผา
ครับ
ปลาคอครับ
หอมคือ งกป่าเนาะเห็น
ภาษาเราเขาเอิ้นหยังปลาคอ
ปลาคอครับ ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่
เกเสียงเราดำเด้อเด้อ
ครับผมครับผม
มาเบิ่งวิธีการปรุงเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังเนี่ยครับ
เอา
มีหยังเนี่ย
นี่ตะไคร้ครับนี่หอมเด้อ
ตะไคร้ หอมแดง
หอมแดงเฮานี่ละนี่ครับ
สูตรละ
มีคา
มีคา
คามันคาธรรมดาเด้
คายังครับ
มีคาคาเหลืองครับ
คนมีคาเนาะครับเนาะโอ้โห
คาเหลือง
คาเหลือง
คาเหลืองบ้านเฮา
มีพริกน้ำสองหน่วย
พริกสองหน่วยครับ
ครับ
พริกสองหน่วย
หอมเป้หอมสดเฮานี่ละซอยครับ
หอมเปรี้ยวหอมสดโอเค
คนมีคา
คนมีคา
คาเลยครับคาเหลืองบ่เด้
สุดยอดสุดยอด ไปอยู่อันนั้นที่ป้ากินอยู่น้องสาก็มีเต็มหมดคันเนาะบ่อีสานเนาะ
หมดกันไร
โอ้อยู่บ่ได้เลยพี่น้อง
เลยพากันอพยพมาที่ครับ
อพยพมาพี่เลย บัดนี้มันก็บ่มานำคือเก่าสำบายเลยเฮาใส่ยังครับคนขั้นแรก
พริกป่นครับพริกป่นเกลือ
โอเค
อุ้ยเกือบเบิด
เดี๋ยวหมดใส่ไปเลย
ใส่บ่อน้ำก้อนน่ะปลาแดก ใส่จังหน่อย
ปลาแดกใส่ครับ
ปลาแดกเคลื่อนลำเปล่าบ่ครับ
อีสานบ้านเฮา
ครับเป็นน้ำเปล่าเลยครับ
ปลาแดกเคลื่อนลำเปล่าเนาะหอมห่วย
หอมไปเลยนี่ครับของแท้เลยนี่
ๆโอ้
เขื่อนลำเปล่าเลยนี่
เคลื่อนลำเปล่า
ของแท้แท้ๆเลย
ของแท้เลย
ลำเปล่าครับ
เปิดแล้วเลยอันนี้พ่อแห้ง
เปิดออกนี่กินอ้ายออก10 บาท
เปิดเอาแห้งเลย
ใส่น้ำปลาแดกครับ
น้ำปลาแดกครับพี่น้อง
ใส่หน่วยเสียบหน่วยใส่ไรเสียบหลายเลย
ใส่ได้เสียบร้อย
หอม
มันจะเคลื่อนน้ำเปล่า
มัดค่อยๆไปก่อน
ครับ มันแห้งบ่ได้บ่
มันแห้งบ่ได้เดี๋ยวผมบ่พอนะมาแกะอย่าง
ผงนัวบ่ต้องผงนัวครับ
บ่ได้
ของนัวครับ
บ่ได้แซ่
เกลือไอโอดีนตัว
เลือดบ่
ไอโอดีนเข้าไป
แล้ว
บ่ได้แซ่คือเลือดตัว
ข้าวคั่วครับพี่น้อง
ไว้
ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วคั่วเมื่อวานเนาะ
โอ้ยของ
เมื่อวานเมื่อวาน
ตำเองบ่ได้นี่
ทำเองครับ
ครับใส่ถุงไว้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ปาก
ลาบหมดเลยครับ มื้อแรกขัวไหมเด้อ มีเมนูมาอีกอยู่ ภาษาไทยเขาว่าอย่างไรคลุกบ่
คลุก
คลุกด้วยมือบ่
คือได้ใส่ถุงยาง
เพื่อความสะอาดครับ
บ่
ครับถ้าเอามือสดๆมันก็
อนามัยนะครับ
ถ้าเอามือสดๆมันก็ถือว่าอย่างซั่นจังซี่
อันนั้น มือจับ
ใส่สดๆมือสดๆมันก็จังไดจังนึง
น่า
กันเชื้อโรคแน่เนาะ
ต้องใส่ถุงครับต้องใส่ถุงซุมื้อนี้โลกมันหลายต้องใส่ถุงนะครับ
ต้องใส่ถุง ใส่ถุงป้องกัน โรค
ป้องกันโรคต้องใส่ถุง
เอาละครับ
มื้อนี้หนุ่มอีสานเฮ็ดเองเลยมื้อนี้
มื้อนี้
ครับ
จัดการเองครับ
มาจากพม่านี่มื้อนี้
มาจากพม่า
มึงเตะกางเกง
ไอ้หนุ่มเสื้อลาย ทั้ง อันนั้นทั้งผ้าขาวม้าทั้งเสื้อลายหมด
ก็บ่มีอันใส่ก้อนอีกเนาะ
อันกุ๊กเต้นแห้งๆนะครับกุ๊กเต้นแห้งเขย่าทั้งหมดเขย่าทั้งคนเลยครับ นั่นตัวจะได้มันจะได้บรรยากาศครับ พูดเลยครับออกไปใกล้ๆเลยครับ
ไม่ออกมานำซะหน่อย
มีเมียออกแล้วบ่
นี่แหละครับ
มีแล้วบ่
ไม่ออกครับ
โอ้ยผู้สาวติดตามหลายอยู่ยังมีเมียออก้น้อยน้อย
เอ ย
คุณรูปหล่อสิละ
เอาละครับ
เดี๋ยวชิมมึงคนครับจักบาท
สิมึงครับ
เนี่ยว่าได้ใส่เครื่องปรุง
หมูแดงครับพี่
โอ้ยังหมดแดงเนาะ
ขาดมดแดงบ่
ขาดหมดแดงขาดหมดแดง
เน่ามีตัว
หมดแดงครับ ใส่หมดแดงครับพี่น้อง บอยซาใส่หมดแดงลงไปแล้วครับโอ้โห
มีไข่พร้อมบ่
มีไข่พร้อมครับ นี่สมคักเด้อ
ไข่หยังอ่ะ
หมดแดง
ไข่หมดแดงครับ
ว่าท่านผู้ชมมันสิถาม แล้วก็ไข่หยังอีกเนี่ยเขียนมาอีกอย่างที่ชอบที่สุด
ไข่มดแดง
เป็นยังไงครับ
เป็นน้ำเปล่า
โอเคพี่น้อง
เป็นยังไงครับ แซ่บครับแซ่บครับโอ้โห
สุดยอด
สุดยอดของลำโต
เอาละบัดนี้ผมจะเอาเครื่องลงเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันดับแรก
มียังนะครับ
เอาตะไคร้ ข่าเหลือง หอมแดงซอยครับพี่น้อง
นี่ครับอย่างเดียว
บัดนี้ผมสิใส่ตัวนี้เด้อบัด
เอาเต้นนี้นะครับบึ้มบึ้มบึ้มเออเออ
นี่ครับ มันต้องมีจังหวะนำเลยพี่น้อง
น่าเห็นบ่
โอ้ยน้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหล
น่าเห็นบ่
ขนาดว่าท่านได้ใส่
ตะเกียบน้ำลายเลยครับโอ้ย
ใส่หอมรวมหมดเลยครับน้ำลายไหลครับ
น่าเห็นบ่กินนุ้ยห่วยเลยเนาะ
ใช่ป่ะครับ
โอ้ย มา เอาจะว่าซับสานะครับซับสา ตึงตึงตึง เฮ้ย
เห็นบ่ครับพี่น้องเนื้อมันสิฟูขึ้นแตกขึ้น สุดยอดเลย ตัดกับตะวันแดงนี่คือสิคักผมว่า
แม่นอยู่
มาเที่ยอันดับสุดท้ายครับ
อันดับสุดท้าย
หอมนี่ครับ ใส่ลงไป เอาไว้เผื่อมีแนวอื่นบ่ ตัวนี้ใบมิ้นครับ
ใบมิ้น
เปรี้ยวมิ้นเปรี้ยวมิ้น
สะระแหน่
เปรี้ยวมิ้นเปรี้ยวมิ้น
เปรี้ยวมิ้น
โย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 เอาจังหวะเล็บฮึบฮึบฮึบ โอ้ยปากขมารุ่นเลยแม่ ปากขมารุ่นเลยเฮ้ตึมตึมเลยเนี่ย
ปากขมารุ่นนี้ก็ตรงเลงเลยครับพี่น้อง เอาละ
เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ มาใส่นี่คือเขาครับ
ใส่ได้แล้วครับ
ใบตองเหมือนเดิม
ครับ
มีผักยังนะครับนี่
นี่ผักกระเด้าครับ
กระเด้าผักกระเด้า
นี่ผัก
กระเด้า
เอิ้นบ้านเฮาบ้านอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นผักกระเฉดกระเฉด ตัวนี้ขายบ่ได้คือ
ย่างข้าวนี่ครับ
หูเสือครับหูเสือ
ใบหูเสือ
ครับผมตัวนี้ก็
มะเขืออีก3หน่วย
เขือนี่นะแข้งเฮานี่นะ
แข้ง
เออครับตัวนี้ก็
เกษตร
ครับตัวนี้ก็ผักคุณเลือดคุณเลือด
ผักคุณเลือด เพื่อความสุภาพเนาะ เอาละครับพี่น้องแล้วนะครับติดตามมึงได้ว่ามันสิแซ่บแค่ไหน แซ่บสะใจไหม การันตีด้วยอีสานออร่อยครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
นั่น
อุ้ยมดแดงมันเปรี้ยวน้ำเนี่ย
เปรี้ยวน้ำมันก็สุดยอดเลยแหละครับ โอ้โห ใจบางอย่างหนึ่งพี่น้องเลย โอ้โหโหโห ปลา
เอาละบัด ปึ๊บใบอย่างหน่อย โอ้ใบหัวสร้าง ตัวนี้ไม่ต้องเข้ากันครับพี่น้องใบสะเดา
ใส่บักพริกน้ำแหน่จังหน่อยนี่
หูเสือครับพี่น้องหูเสือ
โมเมนเสือดำตัวโมเมนเสือดำโมเมน
อันตรายครับ
ต่อน้ำลายไหลแล้วซิมครับซิมซิม
โอ้ต่อ
น้ำลายแตกข้างๆกันเด้อโอ้ย
เอาให้เบาเย็นเบาเย็นโดนงามซิมก่อนครับ
อดบ่ได้เนาะ
บ่ได้
เอามือครับอีสานนี่แหละ
ใส่กับหมูหอมแหน่มันจะ
สั่นเลยครับสั่นนี่
สั่นเลย
คำยังไงเนาะ
คำยังไง
โอ้ยครับ
ครับนี่ครับ
เป็นไรครับ
ก็มักงามงามผมว่ามะแก้ว
ผัก
หอมหอมกันเลยครับ
อีตูสาง
อีตูสาง
ตูสางบ่
โอ้สุดยอดเลย
โอ้
ที่จริงมันแก้ว
พิสูจน์
มันก็แก้วกันเดี๋ยวเบิ้ล
เราต้องพิสูจน์นะครับมันหอมหอมกันนะครับเอ้า
แม่นบ่ล่ะ
เราบ่ครับ
ลอง
ไม่แล้วสปอนเซอร์ไงครับ
หอมกันเลยหอมหอมกันเลยเจอกัน
แถมใบสะเดาไปใน
ลองเปรี้ยวๆบ้างเออ
สะเดามันเข้ากันตัว
ครับ
เย็น แค่แว่นตาคือจะ
เป็นไงครับ
หอมเข้ากันบ่
หอม
เข้ากันเลย
หอมใบกะเพราช้างอ่ะ
เข้ากันเลย เข้ากันเลยเนาะจริงอ่ะ
อุ้ยเนาะ
คุณทดลองเลย
เอาต่อ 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 เอาต่อ
ก็บักพริกหน่วยนี่
เอาต่อ ซิมมึง เอาต่อ
ก็บักพริกหน่วยมันเข้ากัน
ลงอันนี้ลงว่ะ
เป็นไงครับ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยครับ
สุดยอด
เอาเถ้าแก่เอาไหมพวกเถ้าแก่
ครับ ซิมเลย
เอาเถ้าแก่ซิมไหมพวกครับ ซิมให้หมดทุกคน
ครับ นี่นะครับเด้อ
หอมเนาะ ผักอีตู่ช้างไหม
ครับ เป็นไงครับ
แซ่บ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยครับ สุดยอด สุดยอด
เองคือจะเป็น คือจะดีเป็นเลย
ดีครับ ดี ดี ไทยกล่อง
ไทย
มือกลองครับ
เดี๋ยว ไทยอันนี้ให้แน่
อ่ะ มาตอนนี้ผมสิลองชิมมันครับ
เดี๋ยวให้บ่าวเอกชิมเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวชิมก่อน พระเอกเพิ่น
เข้ากันเลย เรื่องจริง
นี่บ่
เออ เรื่องจริง เอา ถูกต้อง
ครับ
ครับ
มันหอมดินเผาเนาะ
หอมดินเผาเนาะ
กลิ่นไอดินนะเนาะ โอ้ สุดยอดเลย
เพิ่นบ่เชื่อว่ามัน
เพิ่นว่ามันสิเข้ากันกับตัวนี้ เพิ่นเบิ่ง
อีหลี อีหลี
เป็นจังได๋
เข้ากัน
ผมกินเบิ่งแล้ว เออ มันเข้ากันอยู่
เราบ่ได้
มันก็แปลกด้วยแล้วเนาะ
เขาเอิ้นใบหยังบ่
อีตู่ช้าง
อีตู่ช้าง
บ่
กะเพราควายล่ะ
เข้ากันเลย ตักใส่อีก
เด้อครับ
มันก็แล้วแต่ผู้มักได้ตัวนี้
เอากันเลย
สุดยอดเลย
มันบ่ได้ยอมกินนะ มันเข้ากันดีๆ
แต่ว่า
ไข่มดแดง
เครื่องเคียงครับพี่น้อง
เย็น ขนาดผู้ใหญ่บ่มีผู้ฟัง
อาหารบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาบ่อึด บ่อึดแนวกินครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงไข่มดแดง ถ้าเป็นน้ำหวานก็สิเป็นน้ำผึ้งเดือน 5 ไปซั่นนะพี่น้อง บัดเทื่อ
สันบ่ดี
อาหารสัตว์น้ำก็สิเป็นพวกปลา พวกหยังพวกนี้ น้ำมันลด เฮาก็ลงสระลงหยังกันซี้นะ ลงหนองเก็บบัตรจั่งซี้ก็มีครับพี่น้อง หลายอยู่ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอีสานกับทีมงานต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอกล่าวคำว่า
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ครับ
อีสานออดหลอด
นี่ได้ความอนุเคราะห์จากเถ้าแก่เฮาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ อีสานออดหลอดครับ
แซ่บครับ แซ่บครับ
เออ แว่นปลดเนี่ย
เด้อพี่น้องเด้อ
I love เมืองไทย
พูดนะ เห็นบ่ครับ บ่าวเย็นหัวเสียครับพี่น้อง
ไอ้หนุ่มทางหลวง
จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ การอยู่การกินของคนเฮามันบ่คือกันครับพี่น้อง เพราะว่าพื้นฐานชีวิตของคนเฮาบ่คือกัน การกินการอยู่ก็บ่คือกัน แล้วแต่พื้นที่ แล้วก็แล้วแต่ภาค แล้วแต่ความชอบของคนเฮาอีกละบัดเทื่อนี้เนาะ ในความรู้สึกไป เอาละ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ